และสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิร์ตทุกๆท่านน้องบ่าวจะเป็นทางฟังลาวหรือว่าฟังไทยและต่างประเทศก็ยินดีเข้าสู่ช่องของสนุกชาวลาวคือเก่าอีกแล้วโดยเมื่อนี้ทางสนุกชาวลาวก็ได้เดินทางมาน้องคนนึงซึ่งน้องคนนั้นกับทางสนุกก็ยังม,มีหูซื้อเสียงลิงน,น้ำเพิ่นเนาะโดยก็รจะพาพ่อแม่พี่น้องเข้าไปโอ้ไปลมไปสอบถามเรื่องซื้อเสียงลิงน้ำของน้องอะไรดยสบายดีสบายดีเีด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  กมาทีมงานเอาเครื่องเก่าพี่นอก่อนอื่อก็สิขค้นญาตถามก่อนซื้อว่าไรเปปซี่เปปซ่าวเปปซี่เนาะแล้วแดนเป็นเม่์บอเป็นเป็นแม่ของเจ้าแม่ม่ซื้อว่าังไรเนาะแม่อาร์ตบ่แม่อาร์ตน้องเปปซี่อายอยู่าไหล่ะชิมฮาปี น้องได้ทำได้เฮียนอยู่บ่ไรเด็ดนี่ฮะเป็นไดไเออเป็นไดะไรครับเฮียนเฮียนอะไเฮียนหยอดใส่มาเฮียนนะเฮียนปอหาเฮียนปอหาอะไรก็เลยออกออกมีเงินมีข้ามีเฮียนต่อประมาณนี้บ้างออกนี่หาได้จากปีแล้วเรือหาก่องอยน้อย Tưởng wow, chăm đây. Yeah. Ừ. À, nó đại và còn chậm có đẻ long là như phơi àn sách đại gì bảo và cha thầy họ àn đại bỏ tim đại bảo ổng kinh yếu kinh yếu cho bà hà nó Đây, một nhà thì đại bây giờ đây thằng nào của nhà thục nhà thục nhà. <laughs> oh, thì thằng thêm ngang họ mắc cả เพื่อว่า,หาเห็นในทางโซเชียลแน่ทางช่อง YouTube แล้วก็ทั้งมีทั้ง FC แน่แจ้งมาอ่าแจ้งมาแน่ให้มาทำข่าวข่าวเรื่องราวน้องหลายน่ะนองเอฟซีนี่คือทางนองนี่ไม่ได้เปิดใจบอ, <c oughs> อ,อ,อืหลายคนที่ว่ามาถ่ายถ้ำกันคือเป็นอ่าขอคมอเลือเนาะแ็่บอกอ <c oughs> ทางนองพิ่นกับไม่ได้เปิดใจเพราะว่าอายุยังน้อย คือทั้งนอกนี่เปิดในสัมภาพสูรเรืียนด้ดนระเบดในมือตัดแล้วมีทางผู้ใหญ่ทางใดเขามาซอยระวบิดวัดบ่นสองคนเนซอยยังไงซื้อซื้อเขอ่ามาลมละระ้บเงินงบ่คือแตลลี่ในเขาหนามของน,อน้องนี่เอามาจากทางใดซื้อระเบิไว้ใน ้แล้วอ่าให้หน้าตะกา้ามีเห็ดอยู่บอก็อเห็ดน้ำเตยอ๋อคืเห็ดน้ำเตยคืออ่าทั้นโบได้เห็ดหน้านี่คือไปหาทัไม่หาอย่งางคนไายจปเสียเข้าจังน้องเป๊ปซี่โบได้เคยไปไทยบ่แล้วกา็โบได้ออกไปเห็ดเบี่ยเห็ดงานอยู่บ้านอยู่เมืองเราบบอ๊ นี่จะอยู่น้ำเมลากะหาน้าไม้น้ำมันขายโอ้อ,อืเป็นอะไรบบว่ายังบูคิดอยากไปเห็ดเววยยกบเินจะปีะแล้วเกินจะปีเลอ่ะมาพอวพอคนไปใส่คน่ะโอ้เสียแต่เสียล้วคือปัจจุบันเนี่ยค่ะอยู่กันจะคนอยู่สามคน มีเจ้ามีเจ้าแล้วก็มีแม่ว่ะแล้วก็บพะอ๋อมีไอ้อีนาะทุกนคนคือไอ้ของน้องแปดสี่ปัญดิสั่งข้าวแล้วบอกไม่ได้สั่งกันบ่นะทุกคนคือทุกๆปีหรือว่าทุกๆเดือนก็ต้องไปหาของมาขายซื้อเข่าก็นนะคือปัจจุบันนี้ยัง,งอยู่ดย่งเราบอกหาของมาขายยิ่เก่า ยำแดงเนีนเย่ยงาน้ำไม่เห็น่ยำแดงเลยตัดอ้อยตัดอ้อยบางทีแบบตัดอ้อยแบบขึ้นตื้อตัดสิ่งใดโอ้คือไปหาจ้างตาไปจ้างมาไปเห็ดเรื่อ,องคนมันก็เ,เคยไปอยู่วะ <c oughs> บันี้ทั้งแม่นี่เพิ่น,เป,น,เ,ปนเป็นยังบอกุซฟาผังกายปกติอยู่บอก<ะ> <c oughs> เป็นอะไรแม่ตาโบยหูบเามนโอ้กรูกทับเส้นะหลครับเส้นเป็นมาหลายปี่ไหเขาวลายสองปีแล้วโอ้หเหตุเวรุบ่ได้ชาวาเดียนฮะเดเบวนั่งขาช่องตงเาเอแต่ทแม่ก็ได้ไปหาหมอเพื่อโบ

แรงคนก็มาแวะเยียมเยี่ยมยามอยู่บ้างเกรย์น้องคนก็เลยอาเขาเยี่ยมเมื่อกมาซอยนี่บ้างทำไมน้องว่าประเด็นกันบ่มีว่าอะไรกัดฟันสู่กัดฟันหาคือกัดเนาะแค่ในเธอในน้นมีแต่ฝ้าใสอยู่ตอนนั้นแหละ้า น้ำใสก็คือเป็นของตัวเองหมดเลยบอกของเอื <t os questions dissolve> ้อยใจน้ำเอื er ้อยของเอื้อยดูของน้ำง่ายดูแถวเขาเลียกซื้อสอบหนึ่งประมาณเท่าไหร่เจ็ดแสนบอกเป็นสอบจำนวนเจ็ดแสนเลยคือไปซื้อซื้อเป็นข้าวสารบัวเข้าวเผือกเนาะเขาซานคือเป็นข้าวสารมาชิ้เป็นรูปเลย ตอบเรื่องเนี่กินได้ประมาณจังมื่นแล้วสิบสี่สิบห้าหมื่อเนาะโดยโดยโดยแล้วสิ่งที่น้องอยากได้ที่สุดคือเหงียนแบบจำเป็นอ่าให้ในเดรืองก็คืออยากได้เขากินโดยแม่เนาะสตามไปคัญคืออยากได้เข่าเนาะ เดี๋ยวรถเลยน้องละมีขี่น้ำมงอยู่บอืมโดยเลยขนมวานไปใส่มาใส่กัต้งอ่ะเอารถเรื่อยไปนั่นบอไกันหา้ลากอยู่เนาะใส่ตบมี่ตะบนเลยที่แม่สบายไกลกบเป็นเจ้าขายนะโดยเ นะรูทิมบมีเนาะมีรูทิมีิเป็นมีอบัวู่ลูทินอย่ใคเนาะบัวคนเด็ดปัแล้วเมื่อนี้เ็ได้ไปหามากินบัวนี่แล้วบัวเนีกินแรงม่ห่อนคือหาไ้ยามคือว่าไอ้ยาบัมันหาง่ายเนาะน้ำไม้กใช้กินน้ำไม้ที่หาไว้แต่ได้รู้พูดละ ยามาแรง,งแบบของกิน,นอื่นเคยได้าาก,ก,ก,กินยังแบบพวกเนื้อพวกอย่างนี้นะได้กินอยู่บ่ไก่พันเดี๋ันเป็นโครงมันเนาะแม่นเ<ด>ขาเอาซิ้นมันออกไปปิ้งเบิ่เนาะแต่คล้ายเป็นแต่กระดูกมันแม่ก<ด><ด>ากันยัง<ด>ยติดอยู่ในหนึ่งเนาะกระดูก<ด>ไม่ไม่กวมาแต่โครงมันเนาะโดย ยันวเนาะไดกับแกงน้ำไมมเร้น้ำไหมแดงไมเียน้ำไหมอะไรกับบุีด้เนาะแม่ทังแบกมีวิตามินอย่างบบดูพักอานี้พอิ่มบ้านแล้วนี่ยเนาะซื้อกดูไก่มาแกงเชื่อบริเวณสวนปลูกพักปลูกยางว่าเยืนดานมันเป็นอะไรดินมันเป็นหินเป็นยางบอ่มีน้ำโฮด normal บ่ม um e ีในเฮือนเองนี่นะอยู่กับแม่นี่โดยแม่แน่เนาะเป็นน้ําของเพิ่นเนาะถ้ามีกอกน้ําเนาะองเงก็คือสิปลูกได้อยู่เนาะโดยอืมโดยว่าสิปลูกเใช้น้ําได้เพิ่นเนาะก็เกรงใจค่าไฟฟ้าอีกบาดนี้นั่นแหละเียค่าไฟกับน้ําเกรงใจเจ้าของอีกโอ้ปาถ่เนาะ ดินหน้านี่ก็คือบ่มีบอกแบ่งให้ปั้นให้บ่พี่ปันปันให้จได้ปีนี้ทริปสอ2ก็เปือกัีที่ก็จะได้อยู่ประมาณสี่สอบปเนาะเต็มประมาณนั้นเลยจะมาสอบก็บซาน มาคุมปีแล้วบอสทีนี้ก็มีนอกคนด่าเนาะสิ่งสำคัญจะเป็นอยากได้นี่คือเข่าเนาะเพราะว่าเข่านี่มันต้องได้กินขุมมือขุมมือมันต้องกินเข่าอยู่กว่ได้หลังจากที่มีทางซองยูทูบในไลฟ์ช่องที่ผ่านมาเนาะมาถ่ายแล้วก็มาเป็นกระบอกเสียงสื่อข่าวบุญให้น้องนี่และมีคนยื่นความช่วยเหลือเข้ามาอยู่บ่ ได้เพียงไหนแล้วที่ผ่านมามันมดแต่บอเด่นีเองยังอยู่ได้เข่าสิบโลแล้วแต่พัดลมเพื่อนนั่งอืเป็นอ่ะที่ซอยน่ะซอยดนแล้วบ่ดนแล้วคือชิบเปิ้แล้วเนาะทีที่เป็นซอยมาเข่าเมืดแล้วยังแดดพัดลมเนาะพัดลมพอได้เย็นที่เป็นแฟนเคียงข้างตลอดเป็นบอกยามนี้ก็ยามหนาวแล้วไม่ทาเปิดตัวยามห้อน ตอนนี้ก็ยามนานแล้วเปิดไลก็เป็นวัดเดอรกานไปหาเสาแบบห้าหาหน่อหาแกงมานี่านงะมันก็ะตุ้มอยู่บ่เดินมมันยก็ได้เงี้แต่บ่ได้นไไดคนแถวบ้านก็นหาห,าห,าหาลาก่บ่มนไปหาไหาก่กหัวหนาากท็ทราบด๋วเด๋วเด๋วเด๋วววววเดดรเเ มันก mm ็ฉ hmm. mm ีดลำบากเรื hmm. the, ่องการหากินนั there, so ่นเองเบื bah, mm ้องหน้าโหฝนดุดเห็นโซนอ้อยหมดเลยโวนมันมันแห้งยับออกยับออกหากินฉีดลำบากขึ้นวันนี้กสิไกไปอีกวันนี้แม่น่ะราะว่าถ้าไกล้ฝนสิดุดบ่นเนาะแม่น่ะทีมงานเอาไกลมานี่เป็นสวนเป็นอยังหมดแล้วสวนอ้อยสวนมันลายเป็นต้เนี่้แต่วสนออ้ยเขาอ่ะน้องไหมครับจ้างคนมันนี่ได้มือละเท่าไหร เ,เงินหลวงพ่อขาย่าแม่ใชอไหมกระแดกเป็นนัวเนาะของอยู่ที่กินมันต้องได้ใช่บัดน้องหล่าเนี่ยบัตได้เป็นโรคอีช้างบ่อนี่ยตัวนี่ยปกติแข็งแรงดีเนาะจะม,ม,มีแต่ทางแม่บัตรเนาะน้องหล่าเป็นสีเป็นลูกสาวหลาคบ่ าาเนะกำลังท hmm. hmm. ี่ก้าวเข้าสู่วัยผู้ใหญ่พี่น้องคือทางนอกอยากเฮียนต่ออยู่เเนาะก็คือต้องอยู่นล้วแม่เป็นรักไว้เนาะแต่รักก็คือเป็นห่วงทางแม่บ้านนอกแา่บ้านนองไปเฮียนตอนเช้าตอนเที่ยงตอนบ่ายใช่ใช่เนาะมีไปอยู่น้ำเฮียนแม่พอสบายขึ้นมาก็ทันหันบอกถ้าว่าดูที่นวองดูทักษิณไปแห่งกับระวังแมอย่างแหงระวังเลย ว่ามีง ah ินก no? ็ยาให้เนาะว่าไปหักษาเนาะเพร่อว่าหายเศร้าทุกคนเลยเด้ยวทางมอเพู่ดจะแจ้งมานบ้างไหมแบบอ่าจังหวัดมาหักษาจนเศร้านี่งบประมาณเท่าไหร่ทุกคนได้ว่าบอกว่าแต่ว่ามอบยาให้กินที่จริงแล้มีแต่ว่าต้องให้กินยาตลอดเนาะอืมก็คือบ่ให้ขาดยาว่าจั่นจะเบิดแล้วก็ต้องไปต่อเนาะแม่ กล้บ่อแก้ายาโดยดกินยาบันเทาเลยนะน้ำบ้านมีบ่ยาเมเป็นยาสมุนไพรบ่แม่เป็นยาเป็นซุ่มหันบ่แม่เดินยาลูกกรอนยาลูกกอนผันเดินกินบาทหนึ่งจะเม็ดไหมบาทละหเม็ดโอ้โธบาปละห้าเม็ดเอเนาะ มีแต uh, uh. uh. ่ยาตัวเดียวนบ้านที่กินค่ะเป็นอะไรกินยาหนึ่งคือบ่อเจ็บบ่อย่งบ่บุกินยาแล้วแม่นอาการมันเลิกบ่การขึ้นเลยมันบ่บุกินยา เอาคือตัวอย่างมือนี่เนาะน้องได้ไปขายยังไงเมือนี่แสดงว่าไม่มีรายได้เลยมือนี่หนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาได้เงินถอยแล้วยังบ่ได้เงิน,งงนสัปดาห์อ้าตาถ้เป็นทิศเลยหนึ่งสัปดาห์ จะอายแล้วไปแบเห็ดลงเตาซอยจนไปซอยไหมก็ได้เงินมาแล้วเดินเดินไยังใค่แต่ว่าทางายเป็นหาน้อเนเม่ชูยวเดเาเดมีนาเไปด้าิด ทีมงานน้องถามยังเคนดีถามเลยเบ็ดแล้วอ่ามีอย่างไรเน,นานนะ,นานะเรื่องเราเนี่สิ่งที่เป็นฝากมาโอล้มหรือเปล่าฝากมาถามอานนมจจะถามเบ็ดแล้วน้องพื่อจะไปต่อเบ็นแล้วเนาะสิ่งจำเป็นกับสิ่งน้อยๆนะครับแตมีแต่ว่าถ้าหากว่าเอฟซีหรือผู้ใหญ่ใจบุญเนาะอยากให้ อยากหูแจักข้อมูลยังเพิ่มเติมก็มีแต่คอมเมนต์มาในช่อง YouTube ของแต่ละคนแต่ละช<น>่ะองแต่ละทีมงานเขามานี่อยากหูแจักยังเพิ่มเติมหรือว่าอยากเรียนความช่วยเหลือยังเข่าือว่าอยากรวมแบบส่วนตัวเนาะก,กระถางแทักลายได้แทรกลายได้หัวหากำลังทางติดต่ออย<ม>ู่ดูด้านนอกในนี้โทรศัพท์บั้มีบอรยังบ่มีโทรศัพท์ใช้่วนตัวง่ายๆ่ายขที่ข้างนอกเองมันตันนี้มันงบอกโอ้โหโอ้โห ต่อชีวิตต่อทางได้บาทเนี่ยทนมีข่าวข่าวมาได้มาห้าลยน้องมาผู้ใหทางกไกลน้องเข้ามาเนาะแม่นทุกคนได้ไกลแห้งองดิ้องได้มาห้าลยน้องมันได้ใช้โทรศัพท์บมดปง่ายได้หากว่าถ้าผู้ใหญ่จะบุญเพิ่นอยากหามีสิ่งของอยากให้ก็ผ่านทางทีมงานเขาสายบุญเขาเขาก็ต้องได้มาใช่จช่อ่าลิบเนี่ยน้อยเขาก็ต้องได้มาแม่แม่ถ้าเพิ่นด้เฉยเรียบมาแล้วโดยโดยโดยอ้าเมื่อนี้ทีมงานเขา โอลาก่อนนะเนาะจบคลิไปชนีก้อนะจ๊ะัดซะไปกกำนังจะมีเรื่องราวดีๆหรือว่ามีอย่างไรอย่างที่บุญฝากคอมเมนต์อะไรเราจะมาใหม่เเรื่องราวไงเนาะอ๋อโอเคสำหรับคลิปนี้ขอโอลาครับก่อนเด้อสบายดีสบายดีสบายดีโดยกะโอเคเนาะ ชาวโหนก,กนจะได้ปิดคลิปเพียงเทนน่านี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ชาวหนกเอดคลิปต่อๆไปแน่เด้อถ้าหากว่าชาวหนกว่าผิดพลาดประการเหลือก็ขอโทษขออภัยน้ำเด้อโดยขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี